คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย กินขิง กินกระชายดำนะคะกินพวกงาดำอะไรพวกนี้ได้ไหมมาตอบคำถามนะคะเพราะว่ามีพี่ๆนะคะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามเพจของยุ้ยนะคะ ถามมาว่าพี่ไปอ่านเจอข้อมูลมาอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ย พี่อยากจะถามคุณยุ้ยว่า คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย กินขิง กินกระชายดำนะคะกินพวกงาดำอะไรพวกนี้ได้ไหมคุณยุ้ยมีความคิดเห็นยังไงเพราะว่าพวกขิงพวกกระชายดำพวก สารสกัดจากเมล็ดงาดำอะไรพวกนี้ช่วยในการรักษามะเร็งหรือป้องกันมะเร็งได้มันช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะเขาถามยุ้ยมาแบบนี้นะคะอันนี้เป็นมุมมองของยุ้ยนะคะไม่ไม่ต้องเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ให้คุณฟังแล้วคิดตามแล้ววิเคราะห์ตามนะคะจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะคะนี่เป็นมุมมองส่วนตัวของยุ้ยการวิเคราะห์และการรักษาโรคแบบส่วนตัวของยุ้ยเท่านั้นนะคะในเรื่องของการทานขิงนะคะพี่คนนี้นะคะไปอ่านมานะคะว่ากินขิงทุกวันต้มน้ำขิงกินทุกวันช่วยให้มะเร็งหายแล้วไปทำตามต้มให้คนป่วยนะคะปู่ของเขาตาของเขากินยุ้ยไม่รู้นะแต่ต้มให้คนป่วยที่เป็นผู้ชายอายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ที่เป็นมะเร็งกิน กินไปประมาณสองเดือนปรากฏว่ากินทุกวันนะกินน้ำขิง ยิ่งกินยิ่งรู้สึกว่าร้อนยิ่งกินยิ่งรู้สึกว่านอนไม่หลับหรือว่าเพลียหรือว่าแรงไม่ค่อยมีแบบเนี้ยเขาเลยมาถามยุ้ยไงว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่ที่เขาพูดไหมทำไมเขากินแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนอื่นยุ้ยต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะไม่ได้ discredit หรือว่า anti ที่ไหนแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะคะ ในส่วนของขิงนะคะขิงถ้าวิเคราะห์ในแผนแบบมุมมองแผนไทยนะคะ ขิงคือยาร้อนฤทธิ์ยารสทางยาคือความร้อนนะคะเพิ่มความร้อนถึงธาตุไฟในตัวนะคะเพิ่มธาตุลมในตัวขิงมีสรรพคุณในการย่อยอาหารขิงมีสรรพคุณในการขับลมในกระเพาะอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการย่อยอาหารน่ะมันทำให้ร่างกายคุณร้อนอยู่แล้วทำให้การเผาผลาญคุณดีอยู่แล้วนะคะขับลมอย่างเงี้ยลมภายในตัวขับออกอย่างเงี้ยนะคะถ้าในมุมมองการใช้ขิงในการรักษามะเร็งเนี่ย ถ้าคนป่วยที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งนะสามารถกินขิงได้เพื่อป้องกันได้กินเสริมได้แต่ถ้าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ย นะคะในตัวของมนุษย์ ในส่วนของร่างกายคนที่เป็นมะเร็งอ่ะคุณสังเกตร่างกายของเขานะคะ ร่างกายของเขาโดนยามาเยอะนะคะร่างกายของเขาโดนคีโมมาเยอะนะคะร่างกายของเขาที่มันเป็นโรคอ่ะความร้อนเกิดขึ้นภายในตัวธาตุของเขาเป็นธาตุไฟธาตุคนไหนที่มันเป็นธาตุไฟอยู่แล้วอ่ะมันต้องใช้ยาเย็นในการแก้พิษนะคะต้องใช้ยาเย็นในการรักษาหรือใช้ยาแบบอุ่นหรือว่าสุขุมเย็นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ขิงนะคะกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะที่สามที่สี่หรือระยะสุดท้ายที่มันเป็นหนักๆเนี่ย การใช้ขิงตัวของคนที่เป็นมะเร็งนะคะธาตุไฟนะคะคือความร้อนแล้วใช้ขิงที่มันเป็นธาตุไฟร้อนชนร้อนอย่างเงี้ย หมายความว่าธาตุไฟแตกนะคะธาตุไฟแตกแล้วมันจะอาการของคนป่วยมันจะหนักกว่าเดิมนะคะธาตุไฟแตกดูยังไงคนที่เป็นมะเร็งนะคะร้อนนอนไม่หลับปวดนั่นปวดนี่อยู่แล้วนะคะเขาให้งดโปรตีนอยู่แล้วเขาให้งดอะไรที่มันเพิ่มความร้อนพวกแป้งพวกน้ำตาลเนี่ยมันเพิ่มความร้อนเขาให้งดอยู่แล้วแล้วคุณไปเอาขิงมาใส่อย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะคะสำหรับยุ้ยบอกมองว่าไม่ถูกคุณจะวิจัยหรือไปเอาสรรพคุณไหนมาเกี่ยวกับรักษามะเร็งอ่ะมันมีสรรพคุณอยู่แล้วถ้าในกินปริมาณที่น้อยแต่เวลารักษาคนจริงๆอ่ะคุณต้องดูธาตุของเขาที่ณตอนนั้นที่เขาป่วยนะคะไม่ใช่เอาสรรพคุณเรื่องรักษามะเร็งมามาใช้กับคนไข้ที่เป็นมะเร็งแบบนี้มันไม่ได้นะคะเขาป่วยอยู่เขาหนักธาตุไฟเขาหนักแล้วไปเอาขิงที่เป็นไฟอ่ะมาชนกับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยยุ้ยว่าเป็นไปไม่ได้คนที่แนะนำให้กินพวกผัดขิงพวกน้ำขิงกับคนป่วยมะเร็งระยะที่สามที่สี่มึงรอตายได้เลยอย่างเงี้ยยุ้ยบอกเลยนะไม่ถูกนะ คุณต้องเอาธาตุเย็นให้เขานะคะ อันนี้ไม่ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะแต่ยุ้ยเคยเจอเคสแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเยอะมากแล้วไปกินผิดไม่กินไม่ถูกกับธาตุเนี่ยเยอะมากนะคะหรือแม้แต่พวกเอ่ออะไรอ่ะสารสกัดจากงาดำอย่างเงี้ยถ้างาดำอ่ะงาดำมีรสฤทธิ์ของทางยาคือรสมันนะรสมันเหมือนกันแต่ถ้าไปสกัดนะคะเป็นอาหารเสริมหรือความเข้มข้นสูงอะไรก็ตามอ่ะที่เคลมว่ารักษามะเร็งอย่างเงี้ยยุ้ยมองว่าอาหารเสริมอะไรก็ตามที่มันเกิดการสกัดที่เข้มข้นสูงมากๆเกินไป คนป่วยมะเร็งมีสภาวะร้อนอยู่แล้วร่างกายเป็นพิษร้อนอยู่แล้วสารสกัดทุกอย่างนะคะยาแม้แต่ยาเคมียาคีโมที่เข้าไปอ่ะมันเกิดความร้อนเขาถ้าร่างกายเขาไหวนะคะเขาก็สู้กับ อ่ามันเหมือนกับไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปฆ่ามะเร็งก็จริงร้อนความร้อนน่ะร่างกายของเขาต้องเย็นนะคะถึงจะเอายาร้อนเข้าไปใส่ได้เนี่ยมันจะฆ่ามะเร็งได้แต่ร่างกายเขาร้อนเนี่ยแล้วเอายาร้อนเข้าใส่นะคะสารสกัดงาดำสารสกัดนู่นสารสกัดนี่หรือแม้กระทั่งแบบ ยาฆ่ามะเร็งเข้าไปถ้าร่างกายของคนคนนี้ไหวสู้ได้แต่ร่างกายคนนี้ร้อนอยู่แล้วเอายาร้อนเข้าไปชนหนักกว่าเดิมแล้วป่วยแล้วตายไวกว่าเดิมนะคะแบบนี้ ยากระชายดำเช่นกันกระชายดำมีคุณสมบัติเขาเรียกว่าพวกโสมพวกกระชายดำนะคะ ไปอ่านมาสรรพคุณดีมากนะคะดีมากช่วยรักษามะเร็งช่วยนั่นช่วยนี่สารสกัดสารสกัดเยอะแยะมากมาย แต่ปรากฏว่าพอกินเข้าไปคุณไม่เข้าใจร่างกายของคนเป็นมะเร็ง เนี่ยคือจุดอ่อนนะคะคนที่ที่อ่านแต่สรรพคุณมาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ดูเขาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนถ้าแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนคือสภาวะตรงนั้นน่ะตอนนั้นที่เขาเป็นเขาป่วยเป็นอะไรไม่ได้ดูเลยดูแค่ว่าฉันไปหาสรรพคุณยามาเอากระชายดำที่มันมีฤทธิ์ในการฆ่ามะเร็งมาเอาโสมที่มีฤทธิ์ในการฆ่ามะเร็งมาเนี่ยร้อนนะคะโสมนี่ทำให้เลือดสูบฉีดเยอะขึ้นไวขึ้นกระชายดำพอกินเข้าไปแล้วอ่ะมันก็เหงื่อแตกเหงื่อออกเยอะขึ้นนี่คือความร้อนนะคะความร้อนเข้าไปมะเร็งกับความร้อนอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะไม่ไม่ได้คือไม่สามารถฆ่าได้ถ้าถ้าร่างกายคุณไม่ได้เป็นสภาวะปกตินะคะเพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมอะไรก็ตามเราต้องดูด้วยว่าถึงแม้ว่ามันจะมีสรรพคุณนะคะแต่ต้องใช้ในในคนปกติกินเพื่อป้องกันแบบนี้ถูกแต่ถ้ากินเพื่อรักษาคนที่เป็นอยู่แล้วยุ้ยไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันไม่ถูกกับธาตุไม่ถูกกับร่างกายของคุณนะคะแบบนี้คือผิดนะคะแต่ถ้ากินบ้างเล็กๆน้อยๆใส่ไปในอาหารแล้วใช้ยาเย็นตัดเข้าไปแบบนี้แบบนี้โอเคกว่านะคะไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินนะคะแต่ว่าบางทีมันมันต้องเข้าใจร่างกายของคนเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะคะถ้าเป็นมะเร็งระยะที่สามที่สี่และผ่านการคีโมมาไม่เหมาะสมที่จะกินพวกอาหารฤทธิ์ร้อนทุกอย่างนะคะเพราะมันไปกระตุ้นทำให้ร่างกายคุณร้อนหนักกว่าเดิมเช่น อาหารพวกขิงข่า พริกกระชายกระเทียมนะคะพวกนี้คือความร้อนทั้งหมดนะคะมันกินไม่ได้ถ้าใช้ยาพวกนี้ต้องใช้ยาเย็นเข้ามาเสริมด้วยมาแก้ด้วยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนเป็นมะเร็งแล้วกินพวกนี้เยอะนะคะกินข่าเยอะกินขิงเยอะกระชายกระชายดำเยอะอย่างเงี้ย จะทำให้เกิดอาการแสบร้อนภายในตัวนะคะเพราะความร้อนมันเข้าไปนะคะพวกนี้มียาเป็นยาฤทธิ์ร้อนเข้าไปนะคะมันจะเคืองต่ออวัยวะภายในของคุณจะเกิดอาการแสบภายในตัวของคุณนะคะแสบที่อกแสบที่คอแสบที่ปากแสบไปหมดร้อนไปหมดกระเพาะแสบไปหมดลำไส้แสบไปหมดม้ามแสบไปหมดนะคะเขาเรียกว่าธาตุไฟมันแตกนะคะ ธาตุไฟแตกเนี่ยไฟในตัวความร้อนในตัวมันเยอะจึงเกิดลมร้อนขึ้นมาตีขึ้นมาดันขึ้นมาลอยออกมาพอลอยออกมามันจะกระทุ้งพิษออกมาทางผิวนะคะผิวบางคนจะแสบร้อนคนเป็นมะเร็งนะแสบร้อนหรือผิวจะไหม้ปากจะแตกนะคะปวดหัวตัวร้อนนอนไม่ดับปวดตามกระดูกทั้งหมดนะคะแบบนี้นะคะคนเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับยุ้ยนะคะเวลาแนะนำคนไข้เนี่ย เวลาทานอาหารต้องปรับ ปรับอาหารเป็นฤทธิ์เย็นทั้งหมดแต่ใช้ฤทธิ์ร้อนเสริมเข้าไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแต่อย่าใช้ยาฤทธิ์ร้อนหรืออาหารฤทธิ์ร้อนนำทุกอย่างนะคะไม่ได้นะคะอย่างเช่นก็ถ้าคนถามว่าเป็นเป็นมะเร็งเนี่ยสามารถกินโปรตีนกินเนื้อสัตว์กินอะไรได้ไหมนะคะถ้าจริงๆมันกินได้แต่ว่าให้กินในปริมาณที่น้อยนะคะกินที่น้อยจะใช้ผักในการทานเยอะกว่านะคะหรือถ้าคุณจะกินโปรตีนเนี่ยให้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนโปรตีนจาก สัตว์นะคะจาก วัวจากหมูจากอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นโปรตีนจากพืชนะคะอย่างเช่นถั่วขาวถั่วเขียวถั่วเหลืองเป็นต้นนะคะเพราะถั่วพวกนี้มันเป็นโปรตีนชนิดเย็นนะคะทำให้ร่างกายเย็นขึ้นนะคะที่บางคนเขาบอกว่าไม่ให้กินเนื้อสัตว์ไม่ให้กินอะไรพวกนี้เพราะว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเวลาคนเป็นมะเร็งอ่ะมันมันก็คือมะเร็งก็คือร่างกายมันร้อนนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมันเป็นอาหารโปรตีนชนิดร้อนอยู่แล้วเวลากินเข้าไปเนี่ยเนื้อสัตว์นะคะมันจะทำให้ เกิดอาการย่อยยากนะคะกระเพาะทำงานหนักนะคะแล้วก็เกิดการเผาผลาญเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะกว่าการกินอาหารอ่อนๆเนี่ยคนที่ร่างกายอ่อนแออย่างเป็นมะเร็งอ่อนแออยู่แล้วเวลา ใช้งานอวัยวะภายในหนักๆเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอและโทรมกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลากินน่ะยุ้ยถึงแนะนำว่าให้กินโปรตีนแบบพืชนะคะก็คือพวกถั่วหรือพวกผักต่างๆนะคะที่มันย่อยง่ายนะคะผักดิบไม่แนะนำนะคะผักดิบบางชนิดบางอย่างทำให้ย่อยยากนะคะอย่างเช่นพวก แครอทอย่างเงี้ยย่อยยากนะคะผักกาดดิบอย่างเงี้ยนะคะย่อยยากหรือแม้กระทั่งถั่วฝักยาวเนี่ยมันก็ย่อยยากเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เป็นมะเร็งจะแนะนำให้กินผักที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็ใช้ต้มนะคะเพื่อให้ระบบการย่อยอาหารมันทำงานได้ง่ายนะคะไม่ต้องทำงานหนักนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารนะคะเป็นมะเร็งเนี่ยเรื่องเลี่ยงนะคะอาหารที่เอ่อเป็นของทอดของมันนะคะหมูสามชั้นหรือพวกเบเกอรี่ต่างๆพวกน้ำตาลต่างๆนะคะ ทุกอย่างนะคะที่มันเป็นของหวาน เพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะเพิ่มความร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายอยู่แล้วนะคะพวกเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยนะคะให้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะเพราะมันกระตุ้นทำให้ร่างกายร้อนนะคะเสียสมดุลนั่นเองนะคะเรื่องของอาหารแปรรูปเช่นกันนะคะให้พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปต่างๆพวกไส้กรอกลูกชิ้นปลาหมึกดองนะคะพวก ผงชูรสกะปิน้ำปลาต่างๆอ่ะที่ที่มันเป็นเครื่องปรุงที่ใช้การหมักดองพวกกะปิปลาร้าต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าของแสลงของแสลงพวกนี้นะคะมันทำให้ โรคเนี่ยกำเริบเยอะขึ้นนะคะคนเป็นมะเร็งหรือว่าคนป่วยเนี่ยต้องงดนะคะไม่ว่าจะโรคใดไม่เฉพาะมะเร็งนะคะคือของของหมักดองอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรทานนะคะมันทำให้โรคเรากำเริบขึ้นนะคะลดอาหารพวกเค็มจัดนะคะหวานจัดนะคะมันจัดนะคะให้เลี่ยงไปเลยนะคะต่อมาคำแนะนำต่อมานะคะให้ปรับเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะคะคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจิตมันจะตกอยู่แล้วอารมณ์มันจะมีแบบลักษณะที่จิตตกความเครียดสูงอยู่แล้วถ้าคุณมีความเครียดสูงนะคะเขาเรียกลมนะคะลมแห่งความเครียดลมจากอารมณ์เนี่ยมันจะเกิดลมร้อนเกิดขึ้นภายในตัวสะสมนะคะแล้วดันออกมาจากตัวเนี่ยจะเกิดอาการไมเกรนเกิดขึ้นอาการปวดหัวเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการอาการแพนิคใจสั่นเกิดขึ้นอย่างเงี้ยให้คุณปรับเรื่องของจิตของคุณให้ได้ให้อยู่ในสภาวะเป็นกลางคือไม่เครียดดีที่สุดนะคะนี่เรื่องของจิตใจสำคัญนะคะให้ไปปรับตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานหนักการพักผ่อนเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าทำงานหนักอย่าทำงานที่มันเครียดเครียดหรือใช้ความคิดเยอะนะคะเพราะยิ่งทำให้ให้โรคมันมันกำเริบขึ้นนะคะแล้วก็ ต้องต้องให้อยู่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเป็นกลางหรือเย็นที่สุดนะคะการนั่งสมาธินะคะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ดีที่สุดเพราะว่าการนั่งสมาธิคือการถ่ายเทความร้อนจากภายในตัวของมนุษย์เนี่ยถ่ายเทออกไป ทางอากาศนะคะให้คุณสังเกตเวลาคนที่เป็นมะเร็งหนักๆทำไมต้องไปปฏิบัติธรรมจริงๆมันเป็นกุศโลบายนะคะจริงๆก็อยู่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าไปอยู่วัดเนี่ยคือทุกอย่างมันสงบนะคะพอเกิดอาการสงบเนี่ยไม่มีสิ่งรบกวนไม่มีสิ่งยั่วยุไม่มีสิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอาการนิ่งนะคะสภาวะที่เรียกว่าจิตนิ่งจิตเป็นกลางการนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านหรือที่วัดเหมือนกันแต่คุณจะทำหรือเปล่าแค่นั้นนะคะการนั่งสมาธิดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นมะเร็ง ให้สังเกตง่ายๆเวลาคุณนั่งนะคะ เบาะที่คุณนั่งนะคะถ้าก้นที่คุณนั่งเนี่ยเวลาพิษมันร้อนอ่ะภายในตัวมันร้อนอ่ะตัวของเรามันจะถ่ายเทลงตามพื้นลงตามเบาะนะคะถ้าคนไหนเบาะที่นั่งอ่ะร้อนมากๆอ่ะแสดงว่าพิษในตัวค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ หัวมันก็จะร้อนออกมาเหมือนมีไอความร้อนดันออกขึ้นไปนะคะแต่ถ้าคุณนั่งสมาธิไปสักระยะหนึ่งนะคะถ้าพิษร้อนในตัวมันถูกถ่ายเทออกนะคะร่างกายของคุณเนี่ยเป็นกลางกับธรรมชาติ เป็นกลางหรือความพอดีระหว่างอากาศภายนอกหรือภายในตัวของเราเนี่ยมันเป็นกลางเนี่ย เวลาดูที่เบาะที่คุณนั่งอ่ะคุณนั่งไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เบาะที่คุณนั่งอ่ะมันจะเย็นขึ้นนะคะมันจะไม่ร้อนอย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายคุณเริ่มเย็นขึ้นให้คุณสังเกตตรงนี้นะคะถ้าร่างกายคุณสมเย็นขึ้นเนี่ยแสดงว่าสภาวะจิตของคุณเนี่ยสามารถคุมร่างกายของคุณให้อยู่เป็นกลางได้แล้วนะคะแบบเนี้ยนะคะคนที่เป็นมะเร็งจริงๆการปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมันดีมากนะคะสำหรับคนเป็นมะเร็งให้มันอยู่นิ่งๆไงกำหนดจิตให้ให้อยู่เป็นกลางแล้วก็หายใจเข้าออกนะคะเพื่อ เพื่อให้อวัยวะภายในมันไม่ทำงานหนักนะคะ อันนี้ก็ก็เป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของป่วยมะเร็งเนี่ย ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าภายในเลือดของคุณน่ะมันเขาเรียกว่ามันมีเชื้อหรือว่ามีมีพิษอยู่นะคะถ้ามันไปลามที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันจะไปทั่วตัวไงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาดื่มน้ำนะคะยุ้ยจะให้ถ้าคนที่เป็นมะเร็งนะจะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะดื่มบ่อยๆทุกสามสิบนาทีประมาณอึกสองอึกสามอึกนะคะเพื่อให้มันเกิดการไหลเวียนหรือว่าถ่ายเทของเสียออกแล้วให้มันฉี่ออกให้มันขับถ่ายออกแล้วทำให้เลือดมันเย็นขึ้นนะคะอาการป่วยมันก็จะดีขึ้นเองนะคะแบบนี้นะคะการดื่มน้ำนะคะให้ดื่มพอดีพอเหมาะการนอนหลับพักผ่อนนะคะให้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอไม่เครียดนะคะมะเร็งมันอาจจะหายได้นะคะนะคะไม่ได้เกี่ยวที่ว่าคุณจะกินยาแล้วมันหายของพวกนี้มันต้องใช้ปัจจัยหลายๆอย่างในการช่วยแล้วก็เข้าใจเรื่องของการ ใช้ชีวิตด้วยเข้าใจเรื่องของการปรับเรื่องของอาหารด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยยุ้ยอยากจะฝากนิดนึงนะคะพยายาม อย่ากินอาหารเสริมอะไรที่ไม่จำเป็นเยอะๆหรือว่าถ้ายาเคมีถ้า เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะหรือว่ายาคีโมเนี่ยเท่าที่จำเป็นก็พอเพราะว่ามันทำให้ร่างกายคุณร้อนนะคะถ้ากินเยอะเกินไปนะคะอย่างเช่นสารสกัดโปรตีนอย่างเงี้ยคนมะเร็งไม่ควรกินเลยพวกคอลลาเจนวิตามินซีนะคะพวกแคลเซียมยาบำรุงเลือดนะคะหรือพวกวิตามินบีรวมอะไรก็ตามอ่ะที่มันเพิ่มความร้อนในร่างกายเราไม่ควรกินนะคะ มันยิ่งทำให้ธาตุไฟเราเยอะขึ้นนะคะแล้วทำให้เราป่วยเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วถามว่าถ้าถ้าเป็นมะเร็งแบบนี้สามารถทานภู่หลานของยุ้ยได้ไหมสูตรถ่ายพิษของยุ้ยได้ไหม ต้องดูระยะด้วยนะคะอย่างถ้าคนมีเชื้อระยะที่หนึ่งที่สองโดยที่ร่างกายคุณปกติทุกอย่าง แค่มีเชื้อเฉยๆตรวจเจอเชื้อเฉยๆเนี่ยโอเคกินได้เลยนะคะกินได้เลยโอกาสที่หายมีไหมยุ้ยไม่ขอการันตีนะคะเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะ ล่อแหลมนะคะไม่ขอการันตีแต่ว่าถ้าถามว่ามีเคสเรื่องของเชื้อกินแล้วมันหายไหมมีนะคะเรื่องของรีวิวเรามีอยู่แล้วระยะหนึ่งที่สองนะคะแต่ว่าถ้าระยะสามระยะสี่ที่มันหนักๆนะคะมันหนักๆแล้วยุ้ยไม่อยากให้ ให้คาดหวังมากเท่าไหร่เวลากินภู่หลานแล้วต้องหายไม่การันตีนะคะไม่ต้องคาดหวังเพราะว่า ระยะสามระยะสี่มันเป็นระยะที่ค่อนข้างหนักแล้วแรงมากแล้วนะคะจะให้ร่างกายเรากลับไปเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็อาจจะใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ถามว่า เป็นมะเร็งระยะที่สามที่สี่สามารถทานได้ไหมได้แต่ไม่ confirm ว่าหายนะคะบอกตรงๆเลยไม่ confirm ว่าหายเพราะว่ายุ้ยก็เคยมีเคสระยะสี่อยู่นะคะประมาณสี่คน ระยะสี่ที่ที่อยากจะมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยเพราะว่า ถ้าระยะสี่ที่มันมีแผลนะคะอย่างคนเป็นมะเร็งที่อกนะคะแล้วมันมีแผลนะคะมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยผ่านพันผ่าตัดอยู่แล้ว มีแผลอยู่แล้วคือรักษาแบบ แผนปัจจุบันมาแล้วทำคีโมแบบหนักหน่วงมากอย่างเงี้ย แล้วหมอรักษาไม่ไหวแล้วแล้วให้อยู่บ้านเฉยๆ จะรักษาต่อก็ไม่ได้จะทำยังไงต่อก็ไม่ได้ถามว่ากินภู่หลาน แล้วหายไหมแบบนี้ที่ยุ้ยเก็บเคสระยะสี่ไม่หายนะคะก็กินไปงั้นแหละเผื่อมันหายเงี้ยก็ไม่หายก็หมอบอกว่าให้อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนจะเสียแต่ เอ่อกินภู่หลานไปอยู่ได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยก็เสียคืออย่างอย่างน้อยมันก็เสียอยู่แล้วอะแต่ว่าเอ่อแต่ถ้ามันกรณีที่แบบว่าระยะสามระยะสี่แต่ ไม่ได้เป็นอะไรเลยร่างกายปกติทุกอย่างแต่แค่ว่าโดนคีโมมาเยอะอ่าอาจจะอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยแต่ร่างกายคือปกติกินข้าวได้นอนได้ทุกอย่างเนี่ยไม่มีแผลไม่มีอะไรเนี่ยแบบนี้ได้นะคะอย่างน้อยคือร่างกายเขาพร้อมเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิม ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะไม่การันตีเรื่องของการรักษามะเร็งยุ้ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะมันไม่ใช่แค่ กินยากินอาหารเสริมของภู่หลานของยุ้ยเนี่ยจะหายไม่ว่าจะกินของยี่ห้อไหนหรือว่าอะไรอะถ้าร่างกายของคนที่ป่วยอยู่มันไม่พร้อมนะคะยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่อย่างเงี้ยมันไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ย จะให้รอแต่ ช่วยจากหมอจากอะไรอย่างเงี้ยจากยาเคมีเขายังเอาไม่อยู่ยังช่วยไม่ได้เลยนะแล้วจะมาพึ่งภู่หลานต้องหายต้องหายเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะมะเร็งเนี่ยนะระยะสี่นะถ้าเป็นหนักๆนะคะก็บอกกันตรงๆนะคะไม่โกหกนะคะ เอ่อถ้าถามว่ากินได้ไหมกินได้กินได้เผื่อเผื่อแบบว่าบางคนแบบ อาจจะมีความหวังเล็กๆอ่ะแต่ว่าไม่ต้องคาดหวังนะคะกินอาจจะ มีชีวิตต่อได้หรือกินอาจจะตายได้แบบนี้นะคะยุ้ยว่าบอกตรงๆนะคะไม่การันตีผลใดๆนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นมะเร็งอยู่เนี่ยก็ลองทำตามวิธีคำแนะนำของยุ้ยที่แนะนำไปนะคะแล้วก็ให้คุณไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำเรื่องของการปรับเรื่องของอาหารธาตุร้อนธาตุเย็นเนี่ยไปดูในคลิปอื่นๆที่ยุ้ยทำไว้นะคะมันเป็นความรู้เกี่ยวกับการปรับร่างกายนะคะมันไม่ใช่แค่กินยากินอาหารเสริมอย่างเดียวจะหายนะคะต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เอื้อต่อการที่โรคจะหายด้วยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ สำหรับใครที่แบบว่าอยากศึกษาภู่หลานเพิ่มเติมเนี่ยให้ไปศึกษาในเพจเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าใน YouTube นะคะยุ้ยจะทำคลิปไว้นะคะที่ช่องหมอยุ้ยภู่หลานนะคะรีวิวการทานนะคะแล้วก็เฟซส่วนตัวนะคะที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะจะมีรีวิวต่างๆให้เข้าไปศึกษาเองดูก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของภู่หลานเนี่ยก็ย้ำทุกครั้งนะคะก็คือเป็นสูตรนะคะมันไม่ใช่ยารักษาโรคใดๆโรคหนึ่งนะคะแต่เป็นสูตรทะลวงพิษถ่ายพิษถ่ายของเสียแก้ไขต้นตอหรือสาเหตุของการเกิดโรคเรื้อรังทั้งต่างนะคะถ่ายพิษทั้งตัวหัวจุดเท้านะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนเนี่ยลองลองลองทานดูได้นะคะแล้วก็ต้องไปศึกษาก่อนนะคะแล้วก็ภู่หลานของยุ้ยนะคะภู่หลานเป็นแบรนด์สินค้านะคะไม่ใช่ชื่อสมุนไพรทั่วไปในท้องตลาดหรือว่าอะไรนะคะไม่มีนะคะไม่ใช่สมุนไพรทั่วไปคือชื่อแบรนด์ยี่ห้อสินค้าเท่านั้นแล้วก็ภู่หลานเนี่ย ไม่ใช่เจียวกู้หลานตัวเดียวนะคะภู่หลานไม่ใช่เจียวกู้หลานเดียวๆทั่วไปแต่เป็นสูตรสมุนไพรที่มีสมุนไพรหลายๆตัวผสมผสานนะคะมีเจียวกู้หลานและมีสมุนไพรอื่นๆผสมอยู่ในสูตรนะคะแล้วก็ภู่หลานของยุ้ยนะคะเน้นว่าของหมอยุ้ยนะคะเป็นกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะกล่องสีขาวเขียวแบบนี้เท่านั้นยี่ห้อภู่หลานพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสะอานนอหนูสะกดตามนี้เท่านั้นนะคะของยุ้ยไม่มีชื่ออื่นนะคะแล้วก็อย่าสับสนกับสินค้าในท้องตลาดนะคะไม่ใช่เจียวกู้หลานแล้วก็ของเราไม่ได้ชื่อมู่หลานนะของยุ้ยชื่อภู่หลานตามนี้นะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะกล่องแบบนี้แคปซูลหนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะแพ็คคู่สองแปดห้าศูนย์นะคะก็ราคาแบบนี้ถ้าราคาผิดปกติต่ำกว่านี้ไม่ใช่ packing แบบนี้ไม่ใช่สีแบบนี้ไม่ใช่กล่องแบบนี้ถือว่าไม่ใช่ของยุ้ยทุกกรณีนะคะแล้วก็ไม่การันตีและไม่รับผิดชอบใดๆนะคะถ้าชอบของถูกนะคะก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะยุ้ยไม่ไม่ได้ขาย ของถูกนะคะก็ราคานี้เท่านั้นนะคะจากบริษัทภู่หลานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลากินสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องแยกแยะให้ออกนะคะเพราะว่าสินค้าในท้องตลาดมันก็มีเยอะชื่อมันคล้ายๆกันคุณอาจจะแยกไม่ออกหรือคุณอาจจะสับสนไปเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นของยุ้ยนะคะย้ำว่าของยุ้ยหมอยุ้ยภู่หลานต้องกล่องแบบนี้เท่านั้นราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไม่มีหลักร้อยนะคะก็ตามนี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ